เฮ็ดเอาเองเลย
เห็นเพิ่นเฮ็ดจังไดก็หัดเอานำเพิ่น
โอ้ทั้งสามคนนี่
ครับ
บ่ย่านจักหน่อยบ่ลูก
บ่
โอ้ เป็นคนบ้านแบง สวัสดีครับผมขอชื่นชม เด็กน้อย3คนนี้นะครับผม ที่ใจกล้าครับผมแล้วกล้าที่จะทำที่จะเฮ็ดนะครับผม เป็นครั้งแรกนะครับผมงานแรกที่ ผมเห็นเด็ก3คนเนี่ยครับผม ย่างหน้าย่างหลังว่าเขามาเฮ็ดหยังนะครับผม งานนี้เป็นงานศพของพ่อลุงผมครับผมที่เราเสียชีวิตไปนะครับ จริงๆแล้วผมสอบถามหลายๆท่านหลายๆคนนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ครับผมว่า3คนนี้เป็นคนที่ซอยครับผมงานศพเผาศพครับสิมี3คนนี้สิมาเฮ็ด ครับผม มาเฮ็ดมาทำกับผู้เฒ่ากับผู้ใหญ่ครับผมเรียนรู้จากผู้เฒ่ากับผู้ใหญ่ ครับผมมาตลอดนะครับผม เก่งครับผมขอชื่นชม ลูกหลานบ้านแบง3คนนี้นะครับผม ที่กล้ามาเฮ็ดมาทำ ในงานนี้ครับผม มาเผา เกี่ยวกับเฮ็ดนะครับผมสอบถามครับผม เกี่ยวกับงานศพนี่ครับ เผาจนแล้วนะครับ3คนนี้ครับเผาจนแล้ว จนเสร็จกระดูกไหม้แล้วครับผมเขาจะกลับบ้านนี่ครับพี่น้อง ครับผมนี่เด็กน้อย3คนนี้ของบ้านแบงเป็นต้นกล้าที่ดีนะครับผมพี่น้อง มารับชม จากปาก3คนนี้นะครับผม ว่าเด็กน้อยเป็นหยังคือบ่ย้านนะคือกล้าเฮ็ดกล้าทำครับผม เบิ่งครับ3คนนี้ครับตัดแต่งแบบนี้นะครับพี่น้องเฮ็ดซอยผู้เฒ่า เรียนรู้จาก ผู้เฒ่าผู้แก่ครับขอชื่นชมครับแต่บางคนยังย้านนะครับผมแต่ผมก็ยังย้านยังกลัวนะครับอันนี้คือว่าเขากล้าแสดงว่ากล้าเฮ็ดกล้าทำครับ รับชมครับ พ่อถามด้วยมาเฮ็ดตลอดบ่ลูกแบบนี้
เฮ็ดตลอด
โอ้ เฮ็ดเกือบสุอันทุกงานแม่นบ่
แม่น
ไปยังมักบ่ลูก
แม่น
มักโอ้ มาตลอดเลยนี่3คนนี่นะ โอ้คือดีแท้ลูก ผู้ใดบอกมาเฮ็ดคือเฮ็ดคืออยากมักเองบ่ลูก
เฮ็ดเอาเองแล้วบ่มีไผบอก
โอ้ดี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 ต่อไปก็สืบทายาท ไว้ให้ผู้เฒ่า อันยังก็สืบทายาทแทนผู้เฒ่า มักจิตใจเจ้าของเลย โอ้
เพิ่นเฮ็ด
เพิ่นพาเฮ็ดบ่ลูกเลยมักบ่ลูก
เอาเอง
เฮ็ดเอาเองเลย
เห็นเพิ่นเฮ็ดจังไดก็หัดเอานำเพิ่น
โอ้ทั้ง3คนนี่
ครับ
เพิ่น โอ้ดีดีดีลูก เฮ็ดไว้ สืบ ภูมิปัญญาผู้เฒ่าเฮ็ดเฮ็ดสร้างมาดีเด้อลูก แม่นบ่ล่ะ บ่ย้านจักหน่อยบ่ลูก
บ่
โอ้ เป็นคนบ้านแบง จนแล้วหุ่นบ่ลูกนี่ ลูกเฮ็ดนี่
เพิ่นเบิดเพิ่นก็จังได้เมือ
พวกโตเนี่ยอยู่น่ะ แม่น ป๊าด ที่โทคือเก่งแท้ลูก
คันบ่มีผู้เพิ่นเฝ้ากะ ซุมผมคันมีเพิ่นเฝ้ากะ ได้กลับก่อน 5 โมงอยู่คันเทื่อ
โอ้ ให้มีคนเฝ้าลูกก็อยู่นี่แหละว่าติ
ครับ
อ้าว ทุกงานต้องมีลูก เอาซุว่าลูกไปเรียนไปหยังเฮ็ดใด
หยุดเอาเลย
ฮะ
มาเนี่ยก็หยุดเอาเลย
ครูบ่ว่าบ่ลูก
บอกว่าไปเผาศพครูบ่ถามอีกเลย
โอ้ แปลว่าเพิ่นฮู้เลย ว่ามานี่แม่นบ่ลูก ครูก็บ่ว่า โอ้ ดีเนาะ บักหลาเนาะ เรียนอยู่บ้านแบงบ่นี่ลูก
ครับ
ทั้งสามคน
แม่นครับ
โอ้ โอ้ ดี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 ลูก เฮ็ดไว้ แต่พ่อก็ยังย้านเด้อ ลูกบ่ย้านงึดอยู่ดอก นี่ครับ เด็กน้อยบ้านเฮาครับ บ้านแบงโซน 2ครับ บ่ย้าน นี่ครับ มาตลอดนำงานนี่ เก่งๆ ลูก